สบายดี สบายดี สวัสดีครับผมเนาะ กล่าวทักทายสบายดี FC ทุกท่านเด้อครับพี่น้องเนาะ กลับมาพบมาพ้อกับมาอยู่กับช่องยูทูบบ่าวเอิร์กลาวใต้คนเก่าคนเดิมอีกแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ บ่าวเอิร์กมาส่งปลาเนาะครับพี่น้อง บ่ได้หยุดงานเลยเนาะ วันสงกรานต์ก็ โอ้ เป็นตาม่วนอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่าวเอิร์กเห็นเขาเล่นสงกรานต์เนาะ อยู่ประเทศไทยพี่น้องเนาะ ขับรถมากับพี่ต้อมเนาะ ก็เลยว่าบ่าวเอิร์กสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ทางข้างเนาะ ว่าคนไทยเพิ่นเล่นสงกรานต์กันนี่ โอ้ สุดยอดอีหลีพี่น้องเนาะ เอาละครับพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลาเนาะ พร้อมแล้วไปรับไปชมเบิ่งการเดินทาง แล้วก็เบิ่งชมบรรยากาศคนไทยเล่นสงกรานต์ไปพร้อมๆ กันเลยเนาะครับพี่น้อง พร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง โอ้ ครึกครื้นอีหลีเนาะ แถวถนนสะพานทองพี่น้อง เขามาเล่นสงกรานต์กันเพียบเลยเด้อ มันมาเล่นได้นี่ มันยังมีเสียงเพลงเนี่ยพี่น้อง ก็ขออนุญาตนำเด้อ โอ้ แต่ม่วนพี่น้องเอ้ย สุดยอดเนาะ คนไทยเล่นน้ำเพียบเลย ພີ່ນ້ອງ ລົດຕິດເນາະ ໝ່ອງນີ້ ຄົນມາຫຼິ້ນສົງການຫຼາຍຈົນລົດຕິດ. ປ້າ ສາວພີ່ນ້ອງ ລົດຕິດເລີຍເນາະ. ໂອ້ ວ່າແລ້ວເຂົາຫຼິ້ນ ຖະໜົນສະພານທອງ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ຝັ່ງນັ້ນກໍເຕັມເລີຍເນາະ. ໂອ້ ຟ້າຢູ່ເນາະ ເຫັນກັນກາວຄັກຂະໜາດ ເต็ມຖະໜົນເລີຍ ເບື້ອງນະໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ສຸດຍອດ ວັນສົງການໄທ ສະພານທອງ. ໂອ້ ສາດນ້ຳກັນເຕັມທີ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຖວນີ້ເນາະ ປຽກເບິດ ຈົນຄິດວ່າຝົນຕົກ. ລະຫວ່າງທາງຝົນກໍຕົກເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ຝົນກໍຕົກ. ຝົນຕົກມານຳທາງພີ່ນ້ອງ. ຟ້າຮ້ອງຟ້າຮ້ອງ.
ແຖວນີ້ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດກໍໄດ້ແບບມັນບໍ່ແດດນະພີ່ນ້ອງ ມັນເຫັນກໍເປັນຕາມ່ວນຢູ່. ສາວມາຫຼິ້ນກັນເຕັມເລີຍ. ເມົາ. ສາດນ້ຳເລີຍ. ສາວ
เปิดปะวะ ร้านนี้ ร้านไฟ ไม่เปิดเว้ย
ปิด เปิดอยู่
เปิดเว้ย ได้
ຕອນນີ້ພີ່ຕ້ອມເພິ່ນກຳລັງເຕີມອັນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ ວັນສົງການໄທພີ່ນ້ອງເນາະ. ແບບຫຼິ້ນສີດນ້ຳກັນບໍ່ຢຸດບໍ່ຢ່ອນເລີຍຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຖວເຂດນອກກັນເນາະ. ສຸດຍອດ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ ປະເທດໄທເນາະ. ໂອ້ ລົດແຕ່ລະຄັນແບບວ່າມີແຕ່ແປ້ງ ມີແຕ່ຫຍັງເຕັມໝົດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ພີ່ໂຕ່ງເພິ່ນກຳລັງເຕີມອັນນ້ຳກັ່ນລົດ ຊື້ນ້ຳກັ່ນລົດມາໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເຕີມເນາະ ເວລາມັນເບິດ. ຝັ່ງນີ້ກໍຊິເປັນຖະໜົນເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ. ຄົນຫຼິ້ນສົງການກັນ ພໍນ້ຳໃສ່ລົດຂຶ້ນມາ. ໂອ້ ໄປລະຄັນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. เล่นไม่หยุดไม่หย่อนกันเลย ຕອນນີ້ກໍເຕີມນ້ຳກັ່ນແລ້ວ ໄປ. ໂອ້ ບັນຍາກາດເນາະ. ໂອ້ ທາງໜ້າມີການສາດນ້ຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ມີການສາດນ້ຳກັນ. ສີດນ້ຳກັນເນາະ. <laughs> โอ้ มีหลายคันพี่น้องเนาะโอ้แห่กันมา เล่นสงกรานต์สงกรานต์ไทย เหลือเจ้าเดียวส่งปลา เอ้าบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเส้นทางก็สะดวกสบายเนาะ โอ้คันในสาน้ำกัน เต้นไปนำเลย ชมบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง คันหนึ่ง ทางหน้าเรียงเลยพี่น้องทางหน้าเรียงเลยเนาะ3-4 คันเตรียมสาดน้ำ สาวก็มีพี่น้องเอ้ย นั่งรถกันมาเรียน โอ้สีน้ำกัน สุดยอดสงกรานต์ไทยเดินตามถนนเลยครับพี่น้อง ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขเด้อพี่น้องเนาะในปีใหม่ครั้งนี้เนาะ ปีใหม่ครั้งนี้มีความสุขกันทุกๆคน เดินทางกันปลอดภัยกันทุกคนเด้อครับพี่น้องเนาะ ขอให้มีอายุมั่นสุขังพลัง อยู่ไปดนๆนำกันพี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ยเขตนี้เนาะ น่าจะเป็นฝนตก เมือง ฝนตกใส่ปีใหม่ โอ้เรื่องนี้เป็นตลาดได้พี่น้องเนาะเอาว่า เด่นกันสุดซอยเลย โอ้ เล่นสงกรานต์กัน โอ้เล่นสุดซอยเลยพี่น้องเอ้ย ของสงกรานต์ไทย สาดน้ำกันทางหน้าเนาะ
โอ้ยชนกันแล้วน่ะ
ฮะข้างหน้าเหรอ
ไหล
ขับเร็วเกินไปหรือเปล่าวะ
ฝนตกด้วย
ถนนลื่น เล่นสงกรานต์กัน
ผมไม่นี่ว่า หน้าเยินแล้วมั้ง
เรียบร้อย
นั่นไง
คันข้างหน้ารถชนกันพี่น้องเอ้ย
ว่าแล้ว
ขับไวหลายเนาะ ขับเร็วเกินไป เกิดอุบัติเหตุ มีแต่ค่อยไปค่อยมาแหละพี่น้อง ค่อยไปค่อยมาเด้อ เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ง่ายนะพี่น้องเนาะ โอ้ เต้นกัน เมาแล้วก็ห้ามขับรถขับลางพี่น้องเอ้ยเนาะ เมาให้ประมาทในการขับรถขับลาง ຈົ່ງມີສະຕິນຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼິ້ນມ່ວນມ່ວນໄດ້ ແຕ່ວ່າເມົາຫ້າມຂັບພີ່ນ້ອງ. ສຸດຍອດ ສົງການໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ ເອົ້າ ປະແປ້ງຜູ້ສາວ ພີ່ຕ້ອມປະແປ້ງສາວກໍໄດ້ ຈອດລົດຜ່ານ. ບັນຍາກາດເນາະ ສຸດຍອດ ຫຼິ້ນສົງການກັນເຕັມຖະໜົນເລີຍ. ສາວເນາະ. ຫຼິ້ນກັນແບບບໍ່ຢຸດບໍ່ຢ່ອນເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ແຕ່ມ່ວນອີ່ຫຼີ ສົງການໄທ. ຕານະ ເຫັນໜ້າມັນ. ໃສ່ແນວປັດນ້ຳຝົນ. ໂອ້ ຫຼິ້ນສົງການກັນເປັນຕາມ່ວນອີ່ຫຼີ. ວ້າ ສຸດຍອດເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຕັມຖະໜົນເລີຍ.
เนาะครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเอิกก็มาฮอดห้องแล้วเนาะ หลังจากมาแต่ส่งปลาเนาะครับพี่น้อง ก็ฝนตกครับพี่น้องเนาะ เห็นคนไทยเพิ่นเล่นก็เป็นตาม่วนดีๆ ครับพี่น้องเนาะ สงกรานต์ไทยเนาะ สุดยอดดีๆ เอาเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ EP นี้ บ่าวเอิกก็สิขอตัวลาไปหากินข้าวอาบน้ำก่อนเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องยูทูบบ่าวเอิกลาวใต้นำเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ EP นี้ บ่าวเอิกก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อ บัดนี้ครับพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดี บ๊ายบาย พ้อกันใหม่เด้อ EP หน้าพี่น้อง